ตายแล้วน้องหมูเรียกหมูนะ
ได้ค่ะ
เราก็รู้จักกันมานานนี่ตอนเราประกวดเวทีปีเดียวกันนะเปล่า
ปีเดียวกันนะนี่เบกกี้ใช่ไหม
อืมฉันได้ที่หนึ่งเธอได้ที่สามไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อนั่นก็เป็นกบประภัสรา
ประมาณนั้น <laughs> สบายดีเนาะ
<laughs> สบายดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยนะคะพิมพ์ผกาเสียงสมบุญนะคะวันนี้เธอมานั่งอยู่กับเราในรายการคนดังนั่งเคลียร์คุณผู้ชมดูเธอใกล้ๆแบบชัดเจนสิคะระยะเวลากี่ปีกี่ปีในวงการบันเทิงทำอะไรผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลยนะคะเธอสวยจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะนะคะอันนี้
สงสัยต้องมีอาจารย์คนเดียวที่มองเห็นแน่เลย
ไม่จริงค่ะคนในวงการบันเทิงหลายคนเขาก็บอกว่าหมูเป็นคนสวยจริงเพราะว่าถ้าตอนนี้เธอสี่สิบกะลัดกากาสมมุตินะคะเธอยังปิ้งได้ขนาดนี้แสดงว่าเธอดูแลตัวเองเก่งจริง
<laughs> อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะเมื่อกี้ไตต้นออกมาหน้าเธอตอนเด็กๆทำไมน้องเกลียดจังอ่ะ
ว่า อัปลักษณ์เลยอ่ะใช้คำว่าอัปลักษณ์
ว้ายว้ายตายแล้วนี่เหรอหมูหมูดูนี่หน้าหมูเหรอเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้
<laughs> นี่หมูเองหมูเองจริง
แล้วทำไมหัวมันหยิกหย่อยงั้นน่ะ
ปัจจุบันก็ยังหยิกอยู่นะคะ ปัจจุบันหยิกอยู่หัวก็ยังเถิกอยู่อย่างนี้ค่ะถึงได้มี
เธอเป็นคนจังหวัดอะไรถึงโครงหน้าเธอเป็นแบบนี้
<laughs> เอ่อก็เกิดที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ แต่ว่าไปเอ่อคุณเอ่อป้าเนี่ยไปฝากเลี้ยงกับคุณป้าที่สระบุรี ก็ใช่ค่ะ
หรอ
ก็เป็นเลยกลายเป็นเด็กที่วิ่งเล่นอยู่แถวสระบุรีอยู่สอง
เรียกป้านี่แสดงว่าอาป้าเป็นคนจีน
ป้าป้าเป็นคนจีนค่ะ แล้วก็แม่เป็นคนไทย
เหรอคะ
แต่ว่าก็เลยออกมาเหมือนลูกครึ่ง เป็นจีนจีนแคะค่ะใช่
เหรอเป็นฮักกาหยิน
แซ่หลีด้วย
แซลี่เหรอคะโอ้ตายแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสาวจีนนะคะคุณผู้ชมมีเชื้อจีนแล้วคุณแม่เป็นคนสระบุรีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ คนคนแซ่หลี ค่ะ เอ่ออันนี้ไม่ทราบเลยป้าไม่ให้ข้อมูลเลยค่ะเพราะว่าป้า
เหรอคะแล้วก็มีหนูคนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ก็มีน้องอีกคนนึงแต่ไม่เหมือนกันเลย
แล้วเจอกันไหมกับน้อง
ก็เจอกันค่ะเจอกันบ้าง
เหรอคะผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงแต่ว่าไม่ค่อยได้
เหรอมีหนูคนเดียวสวย
ใช่ก็ไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลยพี่น้องไม่ไม่เหมือนพี่น้องกันเลยอย่างเงี้ยคนละ
คนหนึ่งได้ของแม่
ดำขาวเตี้ยสูงอะไรอย่างเงี้ย
คนหนึ่งได้ของแม่หนูได้ของป้ามา
น่าจะอย่างนั้น
เพราะคนจีนส่วนใหญ่จะผิวขาว
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็หนูคงได้โครงร่างของป้าป้ามาดูสง่าราศีเธอดูเป็นอโกเนียมากเป็นเท่าแก่เนียมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วนะคะดูดีมากเลยเออขอโทษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปทำหน้ามาหรือเปล่าคะ
เอ่อเทียบจากรูปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็มันไม่น่าจะใช่แล้วอะแสดงว่าเธอทำหมดไปหลายบาทหมอคงสักกันเละเลยไม่รู้กี่หมอไปมากี่คลินิกคะ
<laughs> ค่ะ เอ่อเอาจริงๆเลยนะคะอาจารย์ไม่เคยไปคลินิกเลย ไม่เคยเอ่อศัลยกรรมอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่โบท็อกเนี่ยก็เคยทำอยู่สองครั้งแล้วไม่ประสบความสำเร็จคือเวลาทำแล้วเนี่ยเอ่อมันจะแข็งอ่ะมันจะออกมา แล้วเราเป็นคนเล่นละครแล้วกล้องต้อง close up มาที่ตาแล้วเราต้องใช้อารมณ์ใช้เอ่อคิ้วใช้สีหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วมันเพี้ยนไปหมดเลย
อืม เอาเธอเจ้าบทบาท
มันเพี้ยนไปหมดเลยเล่นไม่ได้แล้วก็แบบมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเคยไปไปไปฉีดโบท็อกอ่ะไม่กล้าออกจากบ้านไปแปดเดือนนะคะ
ทำไม
อายมากแล้วโทรไปหาพี่ผัดไทยทำยังไงดีมันถึงจะหายไปจาก ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อป้าผัดไทยแกเจ้าแม่โบท็อก
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แกเดินชนเสาไฟนะคะเสาไฟแตกเลยนะคะเพราะโบท็อกแกแข็งมากค่ะเออ
<laughs> แต่พี่เขาเป็นคนที่ทำแล้วดูดี
แต่ประเดี๋ยวเขาผัดไทยเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ่ะพี่พี่อะไรนะ
อ่ะดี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 ไปหมดอ่ะอ่า
ใจดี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 นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ดีไปหมดเลยนะคะโอเคค่ะ
ก็แต่พี่เขาบางคนทำแล้วดีก็ดีไปนะแต่บางคนแบบอาจจะด้วยโครงหน้าหมูแบบค่อนข้างจะเหมือนฝรั่งมั้งมันกล้ามเนื้อมันไม่เหมือนชาวบ้านก็เลยเพี้ยน
อืม แต่ทำไมคนเขาเมาหมอยอ่ะเขาบอกว่าเออพิมพ์ผกานะคะใส่คางซิลิโคนไปผ่าแล้วก็ทิ่มเข้าไปจนนี้นะคะอ๋อเขาบอกว่าผ่าจากข้างในแล้วก็ยันออกมาเลยอุ้ยน่ากลัวแล้วเขาบอกว่าเธอก็ไปนอนโรงพยาบาลไปเลื่อยกรามออกสองข้าง
ว่า ค่ะ อืม <laughs> หรอ <laughs>
จมูกก็ทำ
หรอ
อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาเมาแรงจังเลยเพราะ
เมาแล้วหาหลักฐานมาสิหาหลักฐานมาให้เจอเอารูปเอารูป before มาก็ได้
ก็อี before ก็อีดำเหนียงเมื่อกี้เนี่ยมัน
<laughs> ตอนอันนั้นตอนห้าขวบไม่ได้
มันมัน before ไหมล่ะ
อันนั้นตอนห้าขวบ
ไหนลองวางรูป before ให้ดูหน่อยสิกับพิมพ์ผกาณบัด now สิคะหน้ามันไหนหมูนั่งตรงๆสิคะนั่งตรงๆกับกล้องนี้ค่ะโอ้ตาย
ใช่ นั่งตรงๆค่ะ เดี๋ยวพยายามทำหน้าให้เหมือน
เอ
คือเวลาโดนแดดแล้วตามันก็หยีไงคะแล้วตอนนั้นฟันหลอแล้วผมเนี่ยปัจจุบันก็ยังหยิกผมหมูไปหยิกธรรมชาติเมื่อก่อนน่ะเป็นเป็นเป็นหมูเรียกว่าเออใช้คำว่าอัปลักษณ์เลยดีกว่าชอบโดนผู้ชายเนี่ยล้อเอามดน่ะมาโยนใส่ผมให้มันหาทางออกไม่เจอแต่
อ อืม ก็หัวมันหยิกอะ
หัวมันหยิกแต่
มดมันคงหลง
คือถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะแบบขยี้หัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามสะบัดอ่ะแล้วก็แบบสะบัดกลัวมดตายอย่างเงี้ยค่ะก็เนาะผลบุญเลยหนุนนำให้เราโตขึ้นมาแบบแล้ว <laughs>
สงสารมด ว้าย ไอ้
แล้วก็เออ ผมก็ยังหยิกอยู่เมื่อก่อนอัปลักษณ์แต่วันแต่วันนี้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนปมด้อยให้กลายเป็นปมเด่นอย่างผมหนูเนี่ยตรงนี้ก็ยังหยิกอยู่
เอาหยิกปลายหยิก
แล้วคนก็จะทำผมเลียนแบบหมูค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ไปดัดแค่ปลายก็ไม่เหมือน
ใช่คนจะเรียกผมทรงเอ่อผมทรงนี้ว่าทรงหมูพิมพ์ผกาแล้วเราเวลาเดินตามร้านเอ่อตามสยามช่างทำผมเนี่ยชอบวิ่งมาแล้วถามว่าลอนอะไรดัดลอนอะไรคนมาขอกันเยอะ
เออใช่
เราก็บอกว่าเราหยิกธรรมชาติเขาก็ไม่เชื่อ
อืมเป็นความสามารถส่วนบุคคลห้ามเลียนแบบ หมูค่ะได้ข่าวว่าตอนเธอเป็นเด็กๆอะชีวิตเธออาภัพมีแต่คนเกลียดเหยียดหยัน
<laughs> ค่ะ ก็
แม่ดำตับเป็ดคนนี้ไม่ค่อยมีใครเขาจะแบบ น่าสงสารอะไรประมาณนั้นป่ะ
ไม่ ก็คือไม่เหมือนชาวบ้านแล้วด้วยความที่
แม่ไม่มี
แม่ไม่มีแล้วป้าเลี้ยงมาแล้วผมอย่างเงี้ย
ป้าทำมาหากินอะไรหนูขอโทษถามตรงๆอ๋อช่างเย็บเสื้อผ้า
ป้าเป็นช่างเย็บชุดวอร์มตัดชุดวอร์มให้แบบใช่ค่ะให้ทีมชาติอยู่ค่ะ
ตายนี่จะบอกให้นะคนจีนแค่จะเป็นแบบนี้
ใช่ไหมคะเป็นงานฝีมือเป็นศิลปินค่ะ
ไม่เย็บรองเท้าไม่เย็บรองเท้านะเขาบอกคนจีนแค่ต้องจ้อเหโท
ทำไมต้องเย็บรองเท้าด้วยล่ะ
อ่ะจริงเป็นช่างเย็บ
เป็นช่างค่ะใช่
ช่างเย็บนะคะเย็บรองเท้าเย็บชุดเสื้อผ้าต้องใช้เข็มก็ใช้ได้เขาบอกว่าคนจีนแค่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนดูแลเสื้อผ้าในราชสำนักค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะแล้วก็เขียนอักษรในป้าหมูจะเขียนอักษรสวยมากพลิ้วไหวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ใช้แบบ เอ่อเหมาปี่เขียนเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าแสดงว่าพ่อเธอก็ต้องเรียนหนังสือมาเยอะแยะละสิ
ก็ ยังไงก็ไม่ทราบนะคงจะเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองป้าหมูก็มาอยู่เอ่อมากับมากับอากงมากันสองคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มามีหมูก็เลี้ยงหมูมาคนเดียวแล้วก็หมูก็ไม่มีแม่ด้วยความที่ผมเราหยิกและป้าก็เป็นผู้ชายเขาก็ไม่รู้เขาก็ตัดแต่เสื้อผ้าผู้ชายให้ใส่อย่างเมื่อกี้รูปเมื่อกี้กางเกงขาบานเสื้อเชิ้ต
อืม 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 ทันสมัย
แล้วผม <laughs> แล้วผมก็ใช้กรรไกรตัดพอยาวกว่านี้หน่อยก็ afro อะค่ะมันเป็น afro เลยอย่างเงี้ย
เออขืนเก็บไว้ยาวหน่อยเดี๋ยวเหาเข้ามาอีกก็เดือดร้อนใช่ไหมคะแล้วก็คนเขาดูถูกดูแคลนพอจำได้ไหมเขาดูถูกอะไรกันบ้างในวันเก่า
<laughs> มีแล้วค่ะเขาเนี่ย ค่ะ ก็เขาเขาเรียกเราคือด้วยความที่เราประหลาดอะเราประหลาดกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะฝรั่งก็ไม่ฝรั่งจะแบบเหมือนฝรั่งแต่แบบดำๆคล้ำๆแล้วก็หัวเขาเรียกฝรั่งขี้นกไปก็จะโดนเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยล้อ
ๆอืม อีฝรั่งขี้นก
อีหยิกอีหยอยอะไรอย่างเงี้ยแบบเรียกแล้วก็เด็กผู้ชายก็ชอบมาจิกหัวแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็เอามดเอาแมลงปาใส่หัวแล้วก็วิ่งหนีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เธอน้อยใจเสียใจมา
จนมันมันน้อยเนื้อต่ำใจเราโดนหนีทุกวันเลยทำไมต้องแบบแกล้งเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเด็กๆเท่าที่จำได้เราก็เป็นเด็กเพ้อเพ้อเหมือนกันนะชอบแบบฉันเมื่อชาติที่แล้วฉันเป็นผีเสื้อตอนเกิดใหม่ๆฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ยฉันยังจำได้ว่าเล่าอย่างนี้ให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เอาเหรออ๋อละเมอตั้งแต่เด็ก
ใช่แล้วเพื่อน ละเมอตั้งแต่เด็ก
เหรอคะแล้วยังไงละเมอยังไงถึงได้ไปเดินบนเวทีนางงามได้ยาฉันงงมากเลย
ก็เขาเรียกเขาเรียกเป็นเด็กมีจินตนาการสูง อันนี้เพราะว่าแรงอธิษฐานหมูต้องบอกเลยว่าหมูเนี่ยสวยด้วยแรงอธิษฐานจริงๆนะคะอาจารย์ไม่ได้ด้วยศัลยกรรม
เธอพูดความจริงมาเดี๋ยวนี้เพราะฉันจะได้ทำเทียมทำเรียนแบบเธอ
ใช่จริงๆอาจารย์
อธิษฐานยังไงถึงได้เป็นนางงาม
ก็ในในวัยนั้นที่โดนล้อบ่อยๆเนี่ยคุณป้าเนี่ยเขาก็จะบังคับให้ตอนเช้าทุกเช้าเนี่ยให้เออแกจะทำกับข้าวแล้วให้หมูเนี่ยเอาไปใส่บาตรและทุกเช้าเนี่ยหมูพอหมูใบใส่บาตรเสร็จหมูก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าโตขึ้นขอให้หนูสวยโตขึ้นขอให้หนูสวยทุกวันเลย
เออ มันเป็นความรู้สึก แย่มากใช่ไหมที่เกิดมาทำไมฉันไม่สวยเลยอย่างนั้นใช่ไหม่
มันมันแย่มากเลยจริงๆ ใช ค่ะจนแบบมีจำได้ว่ามีเพื่อนบ้านอ่ะแม่คุณแม่เพื่อนอ่ะบอกมานี่มานี่ฉันหวีผมให้คือไม่เคยหวีผมเลยอ่ะแล้วพอหวีนะติดแบบติดแบบกลาง
เหรอ สังกะตัง
เป็นสังกะตังอย่างนั้นนะคะ
ว้ายป้าไม่เคยสระผมให้ลูกสาวเลยเหรอ
ป้าเอาเอาไปฝากเลี้ยงให้ป้าแล้วป้าทำงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะรับมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นตอนนั้นอยู่ประมาณสองสองปีที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อืม อืม อ่ะแล้วพอโตขึ้นแล้วเธอไปประกวดยังไงฉันก็ยังติดใจตรงเนี้ย
ก็ก็ถามว่าสวยไหมก็ยังไม่สวยแต่ด้วยความที่เราเนี่ยสูงตัวสูงขาวอย่างเงี้ยนะคะเราก็คิดว่าความสูงของเราน่าจะ
เออ เออ น่ะ หมูพิมพ์ผกานะวงกลมอยู่น่ะ
<laughs> เนี่ยอันนั้นที่เห็นหัวหยิกนั่นคือไม่ได้ดัดนะไม่ได้ดัดผมนะคะก็คือผมธรรมชาติ
เอาหน้าเธอ
ก็คือเป็นคนที่เป็นนางงามส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องแบบไปดัดผมให้หยิกเพื่อจะขึ้นไปเวที
ใครพาเธอเข้าประกวดอ่ะ
อันนี้สมัครเองเลย
เหรอ
เวที Miss Thailand World เนี่ยสมัครเองก็คือเราเราก็โทรถาม
จากจากจากยายหงิกจากสระบุรีเนี่ยนะ
<laughs> มีเวทีหนึ่งเคยมีพี่เลี้ยงนะคะเป็นเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยพาเราไปประกวดเวทีที่ใส่ชุดไทย
อ๋อแสดงว่าเธอเดินสายมาสองสามเวที
ก็เคยเดินอยู่ใช่แล้วก็เขาเขามีการหักหักค่า
เอ อ ค่าตะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อรางวัลที่ได้หัก
เวลาเราได้รางวัลมาจะตกรอบจะเข้ารอบหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงเราเราก็เริ่มเริ่มรู้ชะตาเริ่มรู้กับเออเขาเรียกอะไรเริ่มรู้วิธีการ
ฉันไม่หาผู้จัดการแล้วฉันสมัครเอง
ใช่ด้วยความที่เราเนี่ยทำงานหาเงินเรียนหนังสือเองมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็คือเอ่อทุกปิดเทอมเนี่ยเราจะต้องทำงานพิเศษ
อืม
เมื่อก่อนตอนใหม่ๆ คือทำงานโรงงานพัดลมอโลฮาทำงานพัดลมเอ่อเอ่อยืนทำงานร้านอาหารไทยใส่ชุดไทยยืนไหว้อยู่หน้าประตูอะไรเงี้ยทุกปิดเทอมเพื่อจะเอาเงินมาจ่ายเป็นค่าเทอม
อืม อื ม โอ
หาเงินเรียนเอง้มาตั้งแต่เด็กเลย
ตอนนั้นป้ายังอยู่ไหม
ป้าก็ยังอยู่ค่ะแต่ป้ามีครอบครัวใหม่
อืม อ
ก็แบบว่าเหมือนกับแต่เราเราก็ด้วยความที่เราแบบสมัครใจที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม แล้วตอนประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ที่นั้นเธอก็ได้รองอันดับสอง
ลองใช่ค่ะลองอันดับสอง
ใช่ไหมคุณกบประภัสราได้ที่หนึ่งที่สองรองอันดับหนึ่งใครคะ
ถูกต้องค่ะ เอ่อเบกกี้ค่ะลิสาหงฮิรัน
แต่ฉันก็ไม่อยากจะเมานะเธอสวยกว่ายายเบกกี้ตั้งเยอะ
ว่า
แต่คนเขาก็แต่คนเขาก็ยังพูดต่ออีกนะว่า
<laughs> ว่า
เธอก็ไม่ควรได้เลย
ใช
หน้าตาเธอ่ไม่น่าได้ติดอันดับหนึ่งในสามก็เมา กันใหญ่เลยเหมือนประมาณว่าเธอโดนค้อนขอดทั้งเมืองเป็นยังไงถึงเกิดเรื่องอย่างนั้นนะ
ใช่ เป็น ใช่ มันจริงๆอะค่ะก็ตอนนั้นในตอนนั้นหมูไม่สวยจริงๆอาจารย์คือที่หมูได้มาเนี่ยที่ขึ้นเวทีประกวดเนี่ยประกวดเพราะว่าฉันอยากได้ค่าเทอมหมูก็จะคิดเป็นรอบเลยว่ารอบนี้ได้ตกรอบได้เงินเท่าไหร่ สามพัน รอบต่อไปได้ ห้าพัน
อืม
รอบต่อไปได้หนึ่งหมื่น
อืม
แค่ไปยืนสิบคนเนี่ยหมูก็แบบได้ หมื่นห้าพัน ตอนนั้นก็แบบโหเงิน หมื่นห้าพัน ฉันได้ค่าเทอมแล้วแบบว่าได้ค่าเทอมมันก็ด้วยความที่เราใสๆไม่คิดอะไรไม่คิดจะเอาตำแหน่งจะเอาแค่เงินค่าเทอมมันบนเวทีมันก็ดูเริงร่าหลั่นล้ากว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำอะไรแบบไม่
อืม
ไม่เครียดอะค่ะเดินโบกบงโบกมืออะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเธอเคยเดินคือหมายความว่าเคยซ้อมจากเวทีนางงามภูธร
ซ้อมตกรอบมาตลอดเนี่ยหนูว่า
อ๋อก็ไม่เคยได้อะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่เคยได้อะไรใช่ค่ะ
แล้วอีเที่ยวนี้มาได้ตู้มอุ้ยเธอดีใจไหม
ดีใจสิก็แล้วแล้วพอรุ่งเช้าเนี่ยเรียกป๊ามารับเนี่ยกอดคทาไว้แน่นเลยจำได้ความรู้สึกกอดเอาไว้แน่นกลัวเขาเอาคืนกลัวเขาคิดคะแนนผิดอะ
เหรอป้าดีใจไหม
ป๊าก็ดีใจแอบหนีป๊ามาด้วยแล้วตอนตอนที่ช่วงปิดเทอมเนี่ยด้วยความที่เราหนีป๊ามาแล้วป๊าคือผอไม่ให้เราก็เลยหนีเพราะว่าต้องมาเก็บตัวเป็นเดือนเลยอะค่ะในช่วงปิดเทอม
หนีพ่อมาเป็นเดือน
ใช่เราก็เลยโทรให้ผู้ใหญ่ทางช่องสามเนี่ยโทรกลับมาบอกว่าหนูอยู่กองประกวดนะแล้วเวลาเก็บตัวเนี่ยทุกทุกครั้งมีกล้องมาถ่ายเนี่ยทำข่าวเนี่ยพิมพ์ผกาจะต้องไปอยู่หน้ากล้องแล้วก็ bye bye ทำทุกวิถีทางให้ป๊าเห็นมันก็เลยเหมือนแบบเด่นเด่นขึ้นมาหน่อยๆอะไรอย่างงี้มั้งคะแล้วด้วยความที่เราอะไรเงี้ย
อยากให้พ่อเห็น เหรอแล้วป้ามารับเป็นยังไงครับป้าแวบแรกที่เห็นลูกได้ตำแหน่งป้าทำยังไง
ป๊าจะไม่ค่อยพูดหมูถามป๊าดีใจไหมอะไรอย่างเงี้ยป๊าก็อืมอืม รี
ผู้ชายอ่ะ
รีใจรีใจเนี่ย
เขาคงไม่อยากเห็นลูกสาวมามาเดินเปลืองเนื้อเปลืองตัวยิ่งคนจีนด้วย
ใช
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมทันทีที่เธอเป็นนางงาม
่ คิดว่ามันจะเปลี่ยนนะ
อ้าว
แต่มันไม่เปลี่ยน
ทำไมล่ะ
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะมันก็ได้แค่เงินมาก้อนหนึ่งได้เงินมาหนึ่งแสนบาท
งานการก็มี
ไม่มีพอพอได้ตำแหน่งเสร็จเนี่ยเราก็โหบนเวทีตอนที่เรายืนหนึ่งในสามคนตอนนั้นสติแตกแล้วถ้าสติไม่แตกเนี่ยหมูว่าหมูต้องได้ที่หนึ่ง
อืม
เพราะว่าการตอบคำถามอะไรของหมูในตอนนั้นมันจะแบบใช่มันมันเริ่มกลัวเริ่มสั่นยืนสามคนเนี่ยเพิ่งเห็นเลยว่าแก้มแบบนี้หมูว่า
มันประหม่าไปหมด ว่าเราประหม่าไปแล้วแล้วแล้วฉันแล้วฉันถามเธอหน่อยสิหลังจากที่เธอได้ตำแหน่งรองมาเสร็จแล้วชีวิตเธอบอกเธอไม่มีอะไรดีขึ้นเธอก็ได้ตัดสินใจมีผัวไปเลยเหรอ
หมูต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆเลย <laughs> ค่ะ ไม่ใช่ยังก่อนสิอาจารย์ตอนนั้นตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่แล้วก็ตอนที่ประกวดเนี่ยอายุสิบเก้า
อ๋อยังเหรอ อ๋อ อ๋อสิบเก้า
ใช่สิบเก้าแล้วก็หมูมาพอสิบเก้าแล้วเนี่ย จริงๆความฝันของหนูเนี่ยไม่ได้อยากเป็นนางงามแต่ฉันอยากเป็นนักแสดง
อ๋อ
ฉันอยากเล่นละครฉันอยากเป็นนักแสดงแล้วเราก็คิดว่าการเป็นนางงามเนี่ยจะเป็นบันไดพาให้เราไปเล่นละครเป็นนักแสดงได้
อื ม
พอพอได้ตำแหน่งเสร็จอ๋อก็ไป cast ช่องสาม cast ผู้จัดก็ไม่มีใครเอาเลยไม่สวย
เอาทำไมอ่ะ
ไม่สวยตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหาพระเอกด้วยไม่ได้
หาพระเอกด้วยไม่ได้แล้วก็
ใช่
ประหลาดอะหน้าตาหนูบอกตรงหนูขี้เหร่จริงๆมาก่อนแล้วก็ไม่มีใครเอาเลยสุดท้ายเนี่ยหนูก็ต้องทำงานเรียนหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วยแต่ยังไงช่วงปิดเทอมฉันก็ต้องหางานทำอยู่ดีใช่ไหมคะแต่เงินแสนแสนกว่าที่ได้มาก็ได้หลายเทอมอยู่เนี้ยค่ะก็พอมีช่วงหนึ่งก็ โรงเรียนหมูอยู่ใกล้ๆ เจ เอส แอล เขารับสมัครเล่นละครเวทีกับพี่ป้องพี่ป้อมสรพงษ์เอื้อชูชัยก็ไป cast แล้วก็ไม่บอกเขาด้วยงานงานนี้ไม่กล้าบอกแล้วว่าได้ตำแหน่ง
ว่าเรามีตำแหน่งมาแล้ว
ใช่กลัวเขาไม่เอา
ก็แกล้งทำเป็นอีเด็กกระโปโลเดินก็ไปสมัคร
เด็กกระโปรงใช่ใช่
ในที่สุดได้
ได้
อื
เรียนได้ได้เล่นละครเวทีแต่ได้เล่นเป็นตัวสำรองเป็น
ม เดินผ่านกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวประกอบตัวสำรองก็คือเป็นนางเอกอะแต่ว่าเป็น
นางรอง
ไม่ใช่นางรองเป็นตัวเขาเรียก double cast ถ้านางเอกที่เล่นเนี่ยป่วยเมื่อไหร่ double cast จะเสียบแทน เหมือนกับเราก็นั่งภาวนาขอให้ขอให้ป่วยขอ
ให้นางเอกป่วยสักทีเถอะ
ขอให้ท้องเสียอะไร
แล้วสรุปได้เล่นบ้างไหมอ่ะ
ไปแช่งเขาตอนหลังได้เล่นยาวเลย
โอ
เพราะนางเอกเขาก็จะเล่นเล่นเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ไงเขาเล่นอยู่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์แรกแล้วเขาเบื่อ
้ อ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา
รอบหลังๆเราก็ได้เล่น ค่ะ
ชีวิตของผู้หญิงนะคะเมื่อเวลาได้อะไรมาแล้วก็ประสบความสำเร็จตาจะมีประกายเวลาพูดอะไรจะดูกระดีกระดาเหมือนอย่างพิมพ์ผกาตอนนี้ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด